โอเคแล้วต่อมาวันนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีกันเช่นเคยครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนชื่อแคลนกันนะครับ เราจะมีวิธีการเปลี่ยนชื่อแคลนแบบฟรีๆนะครับ มีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเพชรหรือเสียเงินนั่นเองครับ อันดับแรกเราจะไปดูแบบเสียเพชรกันก่อนนะครับ ให้เรามาที่แคลนของเรานะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของแคลนเนาะ จากนั้นนะครับให้เรามาตรงนี้ตรงแก้ไขนี่ครับ จะมีปุ่มแก้ไข โอเค ก็จะมีรายละเอียด เราสามารถเปลี่ยนตาแคลนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่า โอเค จากนั้นนะครับ เราไม่ได้พูดถึงตาแคลน เรามาพูดถึงชื่อแคลนนะครับ นี่ครับ ชื่อแคลนปัจจุบันตรงนี้ เราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยครับ ก็ชื่อแคลนใหม่ใช้ สามถึงสี่ ถึง สิบสอง อักขระครับ ชื่อแคลนปัจจุบันนะครับ เราก็ตั้งไปนะครับ อ่า พอเราตั้งเสร็จแล้วครับ เราสามารถที่จะกดเนี่ยครับ จ่ายด้วยเพชรนะครับ เปลี่ยนชื่อด้วยเพชร ใช้ ใช้เพชรห้าร้อยในการเปลี่ยนชื่อได้เลยนะใครใครนี้ก็จะเป็นการเสียเงินหรือว่าเสียเพชรไปนั่นเองครับ ส่วนวิธีฟรีนะครับ ฟรีก็เป็นวิธีง่ายๆครับ ฟรีใช่ไหม ผมก็จะเข้ามาที่แคลนเหมือนเดิมนะครับ วิธีฟรี จากนั้นนะ เมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วครับ ก็แล้วแต่จะพิจารณาการใช้ดูนะครับ ส่วนผมมันสามารถทำได้เพราะว่ามาตรงนี้ครับ มาดูที่รายชื่อสมาชิกในแคลนครับ ก็คือรายชื่อสมาชิกในตอนนี้รายเกียรติยศโอเคแล้วมันได้เยอะโอเค รายชื่อสมาชิกในแคลนตอนนี้ก็จะอยู่แค่คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะไปทำดูรายละเอียดไปที่รายละเอียดนะครับ แล้วเรามาที่แก้ไขกันอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนตรงนี้ นะครับปึ๊บปึ๊บผมจะเสียห้าร้อยนะครับห้าร้อยเพชร แต่ถ้าเกิดว่าผมกดยุบแคลนเลยนะครับ เมื่อคุณยุบแคลนคุณจะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ ไม่สามารถกู้แคลนคืนได้นะ แต่ในเมื่อ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เก็บตาเกียรติยศใหม่ แล้วก็ทำอะไรใหม่หมดนะครับ แต่ถ้าคุณรับได้โอเคกับเรื่องนี้ คุณก็กดตกลงไป โอเค แคลนหาย แคลนถูกยุบเรียบร้อยนะครับ ก็คือไม่มี ไม่มีชื่อแคลนแล้ว ก็คือต้องสร้างแคลนใหม่ ต้องทำอะไรใหม่ นะครับ พอเวลาเราสร้างแคลนนี้เราก็จะสร้าง โอเค พอเวลาเราสร้างแคลนนะครับ เราก็จะสร้างได้ แบบ กึ่งฟรีนั่นเองครับ กึ่งฟรีก็นั่นหมายความว่าอ่า เราสามารถสร้างแคลนด้วยการใช้เพชร หนึ่งพัน เพชร แทนที่เราจะเปลี่ยนชื่อแคลนแค่ ห้าร้อย เพชรนะครับ แต่ว่าข้อดีของการสร้างแคลนใหม่ก็คือทางซ้ายนะครับ เราจะเสียแค่ ห้าพัน โก ไม่รู้ว่าแค่หรือเพียงหรือว่าจะใช้คำอะไร แต่ว่าเอาง่ายๆก็คือเราจะเสีย ห้าพัน โก แต่ว่าเพชรเราจะเสีย หนึ่งพัน เพชร แทนที่เราจะเสีย ห้าร้อย เพชร เพื่อที่เราจะเปลี่ยนชื่อเท่านั้น นะครับ ก็คือครึ่งต่อครึ่งกับใหม่ แล้วก็คือมันต้องรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณากันตรงนี้ดูนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หากใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม ขอขอบคุณทุกกำลังใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ